นี่คือเราปลูกเองเรารู้ไง
สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูความแตกต่างของบอนสีฮกหลงนะครับ ความแตกต่างระหว่างต้นที่ปลูกด้วยหัวกับต้นที่ปลูกด้วยการผ่าหัว
หรือหัวอ่อนนี่
นะครับ หรือว่าหัวอ่อนนะครับ เรามาดูนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือฮกหลงที่ลงดินอยู่นี่คือปลูกด้วยหัวใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ
อันนี้คือปลูกด้วยหัวนะครับ
หัวที่มันแก่จัด
ท่านผู้ชมเนี่ยที่หัวที่มันแก่จัดเนี่ยครับ พอมันแทงใบขึ้นมานี่ครับ แทงหลอดขึ้นมาเนี่ย ใบจะเป็นสีชมพูทันทีเลยนะครับ ท่านผู้ชม
แม่นหลอดก็สิเป็นสีชมพูเนาะอาจารย์
นี่ครับ นี่ครับหลอดใบก็จะเป็นสีชมพู
ปลูกทั้งหัว
อันนี้ปลูกเป็นหัวเนี่ย
หัวแก่ๆที่อาจารย์ให้มาฮันเดพร้อมสิขึ้นเลยนะ
ควัดให้ดูเลยดู <laughs> นี่ครับ อันนี้น้องเอามาจากที่บ้านผมเองนะครับเนี่ยเอามาเป็นหัวครับ
พันก๊อกก๊อกนิว
เนี่ยลงไปครับ
ฮันเด พูนแหน่พูนเขี้ยวขึ้น
นี่ครับ เห็นไหมนะครับแล้วก็มันจะแตกหน่อออกมาใหม่เห็นไหมครับนี่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับหน่อ
พร้อม แม่น พูนเขี้ยว
ครับเป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวมารอบๆเต็มเลยนี่ครับ
พูน พูน
เห็นไหมอันนี้คือการปลูกด้วยหัวครับ
พี่เขี้ยว
หัวที่มีอายุแล้วนะครับ ใบก็สีชมพูออกมาเลยนะครับ
ขึ้นมาล่ะสิงามเลย
ตั้งแต่ใบแรกแล้วมาดูนี่ อันนี้เป็นการผ่าหัวนะครับ นี่
แมน
นี่
หัวอ่อน
อันนี้น้องเขาผ่าหัวนะครับ หัวอ่อนนะครับ ใบออกมานี่ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้แหละนะครับ ท่านผู้ชม
เขียวละโดนพร้อมชั่วสิกัด
ครับ นานมากนะครับ กว่าจะกัดสีได้เป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ นี่ เวลาเราเลือกซื้อนะ
คันบอกง่ายๆของมันมีคุณภาพมันสิเป็นจังซี่
ใช่ไหมครับ ครับ
มันอาจจะเป็นของแท้อยู่อันนี้มันก็เนาะอาจารย์หั
ครับ ใช่
วอ่อน
เป็นของแท้เหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันใช้เวลากว่าจะได้แบบนี้นะครับ
แต่ว่าเปรียบ
นี่ครับ กว่าจะได้แบบนี้ครับ
แมน
นี่
ปลูกปุ๊บขึ้นมาโหลดเนี่ย
เห็นไหมปลูกเลยก็สีชมพูก็ออกมาเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ
นี่คุณภาพหัวแก่
นี่ ครับ นี่
คันเขาไปซื้อเขาก็ว่า มันสิกัดสีมันทันได้กัดสีนี่สีบ่เสียคือว่ามันหัวบ่แก่จัดสิเป็นจังซี่เห็นบ่
ครับ
เนาะ
นี่ถ้าหัวไม่แก่ หัวไม่มีอายุนะครับ ใบก็จะออกมาแทงหลอดมาเป็นสีเขียวแบบนี้แหละครับ
เป็นปีจังสิกัด
ครับ ใช่เป็นปีสองปีนั่นแหละ
อันนี้หัวดีนี่หัวก๊อกก๊อกนิ้วนี่
นี่ถ้าหัว นี่ ใช่ ถ้าหัวมีอายุเนี่ย จะอย่างนี้เลยครับ
แท่งหนอดจังไหนกระด้างเนาะไอ้กระไล่ขึ้นมา
ครับ อันนี้ก็คือเป็นฮกหลงที่น้องเอามาจากบ้านผมเองครับ
นี่ ก๊อกก๊อกนิ้ว นี่เห็นบ่
นี่ครับ
แท่งหลอดขึ้นมากระด้างโลดนี่
ครับ มันก็จะออกใบเลยนะครับ ออกใบเป็นสีชมพูเลยนะครับส่วน
อันเขียวๆนะผ้าถือผ้าหัวมา
เขียวๆเนี่ยก็ถูกผ่าหัวนะครับ
อาจจะกัดนี่กระโดนเป็นปี
จะต่างกัน ครับ นี่เป็นปีนู่นเลย
อันนี้ซื้อไปกัดคู่หลอด
นี่ได้ขนาดนี้ก็เป็นปีนู่นแหละครับ นี่ครับเนี่ยเกิดมาใหม่ก็ใบเขียวอย่างนี้แหละ บางคนก็ถามว่าทำไมเราปลูกแล้วถึงไม่เป็นสีชมพู
หัวโบแก่
ครับก็คือหัวมันไม่แก่หัวยังเล็ก
หัวถือผ้า
ครับ หัวมันโดนผ่านะครับ ถ้ามาหัวเต็มๆเนี่ยใบก็จะออกอย่างนี้แหละครับสีชมพูขึ้นมาก็เป็นสีชมพูตั้งแต่ใบแรกเลย
ขึ้นเลย แมน แมน
นี่ครับ นี่ครับ
ยกให้เบิ่งหัวมันแก่ๆน่ะ
นี่ครับ
อันนี้เฮ็ดจังได๋ คันแม่มันบ่ไปแก่ หัวบ่แก่ก็คือเก่า
ใช่ครับ
10 ต้นก็ 10 ต้นทดลองแล้ว อันนี้มาจากบ้านก๊อกก๊อกนิวนี่ เสียบลงนี่ขึ้น
ขึ้นเป็นสีชมพูหมดเลย
แม่น
ครับ เพราะว่าหัวมันแก่ หัวมีอายุแล้ว
กะเบิ่งข้างในมันก็ขึ้นเบิดเลยนะ ของอาจารย์ว่าขึ้นเบิดเลย
ครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ให้ดูความแตกต่างระหว่างฮกหลงที่ปลูกด้วยหัวนะครับ ที่มีอายุแล้วกับหัวที่ผ่านะครับ หัวที่ผ่านการผ่านะครับ ความแตกต่างก็เป็นแบบนี้แหละครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ
น่าจะเป็นกับบอนทุกพันธุ์พร้อมกัน อัน